นี่ โอ้ เรามาอยู่ในวงล้อมของ โอ้ ไดโนเสาร์ ดูสิ มันช่างน่ากลัวซะจริงๆ เรามาดูไดโนเสาร์ตัวนี้เลย โอ้ ดูสิ โอ้ เขามีเขี้ยวใหญ่มาก เรามาดูเขาอ้าปาก นี่ โอ้โห อย่างน่ากลัว นี่คือกอซิลล่าไดโนเสาร์กอซิลล่านะครับ หัวก็จะเล็ก ขาก็จะใหญ่ๆ จะเป็นอย่างนี้นะครับ กอซิลล่าจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็นู้นก็เป็นเกาะจิ เกาะจิมีฟันสองตัวนะครับ เกาะจิมีฟันสองตัว ดูแล้วก็จะเป็นไง โอ้โห หางฟาดนะครับ หางฟาดบ้านเลยแล้ว ว้าว ว้าว โอ้ ว้าว โอ้ ดูสิ โอ้ ไดโนเสาร์กัดกอซิลล่า ไดโนเสาร์กัดกอซิลล่าแล้ว ดูสิ ว้าว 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 โอ้ ดูสิ ว้าว ว้าว โอ้ ดู ก๊อตจิจะทำยังไง ก๊อตจิจะช่วยได้ไหม ก๊อตจิมา โอ้ ว้าว ก๊อตจิมาแล้ว สู้ได้ไหม ว้าว ว้าว โอ้ ฟาดมาแล้ว มาแล้ว โอ้ย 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 ว้าว